กำลังจะจอดรถอยู่ดีๆอะนะ
ค่ะ
พี่ยามใจดีเกินไป
ค่ะ
บอกซ้ายบอกขวาถอยชนร้านเขาซะเลยทำไงดีอะทีเนี้ยอาจารย์
ค่ะ ทำยังไงดีใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวสิทำยังไงดีไหมคำตอบก็คือไม่ต้องทำยังไงก่อนค่ะแยกเป็น2ประเด็นก่อนนะเดี๋ยวคุณจะได้ไม่งงเพราะประกันร้านอาหารแล้วก็ประกันรถของคุณเราจะแยกเป็น2ส่วนแต่ถามว่าในกรณีที่เราเข้าไปทานอาหารที่ร้านอาหารแล้วบังเอิญพี่ยามโบกมือซะอย่างดีให้เราจอดรถหรือว่าถอยรถอย่างไรก็ตามแล้วบังเอิญมันเกิดความผิดพลาดแบบนี้จริงๆมันต้องเรียกร้องจากร้านอาหารฉะนั้นร้านอาหารประเด็นที่1นะคะร้านอาหารจะต้องมีประกันด้วยเช่นกันค่ะประกันอะไรคะประกันไฟปกตินี่แหละแต่ในประกันไฟก็จะมีประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเหตุการณ์ครั้งนี้บอกให้เห็นเลยค่ะว่าเกิดจากความผิดพลาดของพี่ยามซึ่งพี่ยามเองก็เป็นพนักงานของร้านอาหารฉะนั้นลักษณะแบบนี้ประกันจ่ายให้คุณตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินทุนประกันแน่นอนแต่ไปเคลมในส่วนไหนคะไปเคลมในส่วนของประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกซึ่งเคลมเท่าไหร่ประกันก็จ่ายให้เท่านั้นค่ะประเด็นที่2หากร้านอาหารนั้นไม่มีประกันคุณจะต้องทำประกันรถประกันรถของคุณทำชั้นไหนความเสียหายของร้านอาหารที่คุณไปถอยชนใช่ไหมคะคุณจะต้องทำประกันชั้น1 2 2บวก3บวกแล้วก็ชั้น3ประกันคุ้มครองทั้งหมดเกี่ยวเรื่องของคู่กรณีแต่รถของคุณจะซ่อมได้ก็ต่อเมื่อคุณทำประกันชั้น1เท่านั้นค่ะอ่ะทีนี้รู้แล้วนะคุณอย่าให้ประกันขาดและที่สำคัญร้านอาหารจะต้องมีประกันด้วยเช่นกันนะจ๊ะอยากรู้ทักมาค่ะเดี๋ยวจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งอ่ะคำถามถัดไปค่ะ